สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวหลังใช้งานกับเจ้าตัว Infinix XPAD ยี่สิบ กับในปี สองพันยี่สิบหก ตัวนี้ยังน่าซื้อน่าใช้งานไหม กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง สามารถใส่ซิมโทรออกได้ด้วย กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตอนนี้เพียงให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้กับงบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้างในการออกแบบของตัวเครื่องนะครับ นี่ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องเลยถือว่าโมเดลกล้องทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย กับกล้องหลังให้มา แปด ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ผมสับตัวกล้องนะครับ ก็ถือว่าทำดีไซน์ออกมามีความสวยงาม วัสดุก็ถือว่ามีความแข็งแรงจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว Infinix ที่ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย กับการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ นี่มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลย จะมีลำโพงอยู่สองตัวนะ อันนี้ลำโพงคือหนึ่งตัว อันนี้ลำโพงอีกสองตัวให้เรามา สมมติว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวลำโพงคู่ให้เรามานะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์เนาะ มีพอร์ต Type C มีรูหูฟัง สามจุดห้า ผมตัวนี้ แล้วก็สามารถ support ในการใส่ซิมได้ แล้วก็สามารถแชร์ hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีมากในเรื่องของการดีไซน์ และก็ความสวยงามนะครับของตัว body นะ ความบางให้มากับความบาง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ กับน้ำหนักให้มา body คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กรัม สับพีนะก็ถือว่าน้ำหนักทำออกมาได้ดูดีพอสมควร พกพาได้ง่ายนะครับผมตัวนี้กับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด refresh ให้มาคือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทัชกดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งพีชอบตัวหน้าจอมากที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง กล้องหน้า ห้า ล้าน แล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ ถือว่าตัว Infinix ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ทัชกดก็ถือว่ามีความ smooth มาก เพราะว่าให้มาเป็น ซี พี ยู ตัวนี้คือ Helio จี แปดสิบแปด ซี พี ยู จากค่าย MediaTek สปีนะงบ สอง พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Android นะครับเวอร์ชันสิบห้า จาก Infinix ครับผมเรียบร้อยเลยตัวนี้มาดูว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตจะเป็นอะไรบ้างตัวนี้ให้มาเป็นตัวแรมสี่กิกบวกเพิ่มสี่กิกกับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ กับแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อผมตัวนี้เนาะสับพีก็ถือว่าเพียงพอมาก กับหน้าจอให้มา Full เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบห้า ตรงตามสเปคที่ให้มาเลยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวสเปคที่ให้เรามานะครับนี่ อันนี้คือเครือข่ายของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับผมสามารถ support เครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ก็ทำการ support ได้อย่างง่ายดายจริงนะครับนี่อันนี้คืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อสามารถทำการเชื่อมต่อ otg ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำการใช้งานในการแชร์ Hotspot ให้อุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็มีการปล่อยคลื่นสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมถือว่าทำออกมาได้แล้วก็สามารถทำการเลือกความเร็วและความเข้ากันได้กับตัว Wi-Fi เช่น Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ก็มีให้เราในการ support ในการแชร์อุปกรณ์ให้กับอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็ถือว่า work มากเลยหลังจากพี่ใช้งานก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็แบตก็ถือว่าแบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่า หนึ่ง วันเพียงพอมากการใช้งานตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมากับความจุก็เหลือใช้เยอะอยู่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการใช้งานสัพพีนะ ก็ถือว่าเพียงพอมากกับ touch กดมีความ smooth จริงครับ แล้วก็เสียงนี้สามารถปรับเป็นได้เพราะว่าให้ลำโพงมาเป็นลำโพง สอง ตัวลำโพงคือ ดี ที เอส ผมปรับเป็น smart ได้ เป็นเพลงได้ เป็น V เป็นวิดีโอได้ เป็นเกมได้ ซึ่งก็เหมือนกับมือถือของ Infinix เลยให้มา ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรมากกับตัว ยู ไอ แล้วก็เมนูในการใช้งานของตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัว Infinix XPAD ยี่สิบ สับพีนะ งบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงครับ แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าหมวดธีมมืด ธีมสว่างตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับผม แล้วก็สามารถทำการใช้งานหน้าต่างคู่ขนานหรือว่าการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในการตั้งค่าตัวอัตรา refresh ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ หรือว่าปรับเป็นอัตโนมัติตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับ ก็ถือว่าเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน Wallpaper ตัวนี้ก็มีให้เรามาครบนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวแท็บเล็ตที่ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานจริงในปี สองพันยี่สิบหก ตัวนี้เนาะสับพีก็ถือว่าเหลือๆครับ สบายหายห่วงแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวฟังก์ชันของตัวกล้องนะครับ ซึ่งกล้องให้มาสัพพีนะ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังมีไฟแฟลชเห็นว่ากล้องหน้ามีไฟแฟลชให้เรามาเรียบร้อย พีใช้งานมาก็ถือว่า ยู ไอ ของตัวกล้องถือว่าใช้งานได้ง่ายพอสมควรเลย touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ touch กดง่ายนะนี่ผมกดง่าย คือฟังก์ชันของกล้องนะ่ะมีให้เราเยอะแยะมากมายจริงครับ กับตัวนี้เนาะพี่สัมผัสมารู้สึกว่ากล้องฟังก์ชันคือเยอะมากครับนี่ มีการถ่ายโดยใช้ตัว Time Lapse Video เอ ไอ Cam หมวด Beauty รูปภาพบุคคลนะครับ แล้วก็ Panorama ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยในการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ส่วนในการถ่ายวิดีโอตัวนี้สามารถทำการบันทึกในการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลัง สามารถทำการถ่ายวิดีโอได้ที่ สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับ นี่อันนี้คือกล้องหน้านะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยครับผม หลังจากที่พีทำการใช้งานมานะครับ ดูดีอ่ะ ดูดีมากกับตัวกล้องนะครับ ถือว่าโอเคมากนะผมสับตัวกล้องตรงนี้ผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอนะสับตัวกล้องตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าใช้งานถือว่าสุดยอดของแท็บเล็ตเลยกับงบเรท สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ผมจัดราคาเต็ม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาดูว่าตัวนี้ลำโพงเป็นอย่างไรบ้าง กับลำโพงในการขับเสียงตัวนี้ลำโพงคือให้มาเป็นลำโพงคือลำโพงสองตัวนะครับ มาดูว่าในการขับเสียงเสียงจะมีความไพเราะมากน้อยเพียงใดนะ ครับ
Even when you feel low,
นี่อันนี้พี่จะขอเปิดลำโพงเป็นสูงสุดเลยผมเท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับ นี่ขอปรับเป็นสูงสุด มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมของตัวนี้เลย
you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สัพพีนะเสียงก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากเลยแหละ เสียงเบสเสียงกลางถือว่าตัว ผม Infinix ทำออกมาได้ดูดีพอสมควร และพี่ชอบมากก็คือในเรื่องของย่านความถี่ของเสียงก็ถือว่าเสียงรู้สึกว่าฟังแล้วสบายหูจริงนะผมแล้วนี้สามารถทำการปรับตัวหน้าจอที่ให้เป็นตัวรูปแบบอิสระตัวนี้ก็มีให้เรามาในการกดในการทัชก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ สามารถย่อขยายหน้าต่างได้ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามาเพียบพร้อมจริงครับ ถือว่า Infinix XPAD ยี่สิบ หมดว่าเพียบพร้อมจริงตัวนี้นะครับ นี่ใช้งานง่ายมาก ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอจริงสับตัวนี้ผม แล้วก็แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดในการโทรตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อย แล้วก็สามารถทำการใช้หน้าจอแยกก็มีให้เรามา แล้วก็ support Netflix ตัวนี้ก็ support เป็น แอล หนึ่ง ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ดูหนังฟังเพลงก็ถือว่าสบายหายห่วงแน่นอน ซึ่งพี่ใช้งานมากับตัว Infinix XPAD ยี่สิบ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงผมกับตัวนี้ผมบอกเลยว่า work จริงจาก PrePlay กับงบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือนี้พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาและกดสั่งซื้อตามนี้พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้เท่านั้น เพราะว่าเป็นของแท้ศูนย์ Thai สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะ และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ